วิธีปฏิบัติทางจิตเมื่อถูกติเตียนหรือถูกทำร้ายร่างกาย พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า ภักขุนะถ้ามีใครกล่าวติเตียนเธอต่อหน้า ภักขุนะในกรณีเช่นนั้นเธอพึงละฉันทะ และวิตกชนิดที่เป็นวิสัยแห่งชาวบ้านเสีย ภักขุนะในกรณีเช่นนั้นเธอพึงทำความสำเนียกอย่างนี้ว่า จิตของเราจะไม่แปรปรวน เราจะไม่กล่าววาจาอันเป็นบาปเราจะเป็นผู้มีจิตเอ็นดูเกื้อกูลมีจิตประกอบด้วยเมตตาไม่มีโทสะในภายในดังนี้ ภักขุนะเธอพึงสำเนียกอย่างนี้ ภักขุนะถ้ามีใครประหารเธอด้วยฝ่ามือ ด้วยก้อนหินด้วยท่อนไม้หรือด้วยสัตรา ภักขุนะในกรณีแม้เช่นนั้นเธอก็พึงละฉันทะ และวิตกชนิดที่เป็นวิสัยแห่งชาวบ้านเสีย ภักขุนะในกรณีเช่นนั้นเธอพึงทำความสำเนียกอย่างนี้ว่า จิตของเราจะไม่แปรปรวนเราจะไม่กล่าววาจาอันเป็นบาปเราจะเป็นผู้มีจิตเอ็นดูเกื้อกูลมีจิตประกอบด้วยเมตตาไม่มีโทสะในภายในดังนี้ ภักขุนะเธอพึงทำการสำเนียกอย่างนี้แล ในยุคไหนก็ตามเวรทั้งหลายไม่เคยระงับได้ด้วยการผูกเวรเลยแต่ระงับได้ด้วยการไม่มีการผูกเวร ธรรมนี้เป็นของเก่าใช้ได้ตลอด